เดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง สายดื่มต้องมี CP โบโลน่าพริกลองเลย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ กว่าจะประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม กับการที่นำการเกษตรมากอบกู้วิกฤตทางการเงินที่เกิดขึ้น จนสามารถยกระดับจากสถานที่พักผ่อน ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ที่มีมากถึง 12 ฐานการเรียนรู้ แต่วันนี้เราจะมานำเสนอแค่เพียงบางส่วนเท่านั้น หากคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยครับ
ส่วนข้างในโรงเรือนที่เราเป็นโรงเลี้ยงหนอนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีการทำกระบะเลี้ยงขึ้นมาแยกนะคะ เพื่อไม่ให้หนอนเนี่ยมีจำนวนแออัดเกินไปใน1กระบะ เราก็จะมีการแยกให้เหมาะสมนะคะ ใน1กระบะเนี่ยเราจะตีประมาณว่าเมื่อตัวหนอนโตขึ้นมานะคะ จะได้ปริมาณตัวหนอนประมาณอยู่ที่8ขีดถึง1กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ในการให้อาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ อาหารที่ให้เนี่ยที่เราทราบกันที่บอกไปแล้วก็คือว่าเราจะให้อาหารที่เป็นขยะอินทรีย์ในบ้านเรา เศษข้าวเศษผักเศษผลไม้เศษเนื้อสัตว์ก็คือได้หมดทุกชนิดนะคะ แต่ข้อควรระวังคืออาหารที่มีความเผ็ดมากเกินไปนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวแล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง แต่ถ้าเกิดเผ็ดนิดๆหน่อยๆเนี่ยหนอนสามารถกินได้รับได้นะคะ อาหารที่เหมาะสมอย่างที่บอกก็คือควรจะเป็นอาหารรวมนะคะ อาจจะไม่ผัก 100% อาจจะไม่ผลไม้ 100% นะคะ ถ้าเป็นผลไม้รวมควรจะเป็นผลไม้รวมที่มีทั้งชนิดที่เป็นมีน้ำตาลแล้วก็แป้งนะคะปนกันไป อย่างเช่น ถ้าของเราเนี่ยถ้าหน้าของมะม่วงนะคะ เราก็จะเก็บพวกมะม่วงที่มันสุกที่ว่าหล่นจากต้นนะคะ หรือว่าไม่สมบูรณ์นะคะบ่มให้สุกแล้วก็เอามาให้หนอนทาน หรือก็จะเป็นพวกสับปะรดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ กล้วยนะคะก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเศษอาหารในครัวเรือนเราเศษข้าวเศษผักเศษปลาพวกนี้นะคะ ก็สามารถรวมมาให้ได้เลย ยิ่งถ้ามีอาหารประเภทที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง แล้วก็มี โปรตีนสูง อย่างเช่นเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะส่งเสริมการเจริญเติบโตของหนอนได้ดีเช่นกัน จุดนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วนะคะ เนื่องจากว่าบนเกาะอินทรีย์วิถีไทยเราเนี่ยเราจะปลูกพืชอินทรีย์ แต่เราก็จะเน้นไปเรื่องของการทำแบบครบวงจรก็คือทำปศุสัตว์คือเลี้ยงสัตว์อยู่บนเกาะด้วยนะคะ ตัวหนอน BSF เนี่ยจะเข้ามาแทนที่ สารอาหารประเภทของโปรตีนแล้วก็ไขมันจากที่เราจะต้องไปซื้อในท้องตลาดเราก็เอาตัวนี้ค่ะเป็นอาหารธรรมชาติมาใช้ทดแทนได้ทั้งโปรตีนไขมันนะคะวิตามินแล้วก็กรดลอริกแล้วก็โอเมก้าแล้วก็วิตามินที่มีคุณค่าอื่นๆเสริมให้กับไก่เพื่อทำให้ผลผลิตดีขึ้นนะคะคงที่แล้วก็ไก่มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง จุดนี้นะคะเราใช้เป็นฐานการเรียนรู้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะซึ่งน้ำเนี่ยก็เป็นหัวใจหลักในการทำการเกษตรอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะเราต้องมีการบริหารจัดการน้ำให้คุ้มค่าให้เพียงพอนะคะแล้วก็ให้เกิดคุณค่ามากที่สุดในการใช้ทรัพยากรน้ำนะคะจะเห็นนะคะว่าจุดนี้เราจะมีการตั้งนอกจากถัง200ลิตรนะคะด้านบนนี้จะเป็นถังที่เราจะใส่พวกน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆที่เราหมักได้สำเร็จแล้วพร้อมใช้แล้วนะคะในระยะเวลาที่เหมาะสมนำไปกรองนะคะเสร็จแล้วก็เอาน้ำหมักแต่ละส่วนแต่ละชนิดเนี่ยนะคะมาใส่ไว้ในถังแต่ละใบเพื่อพร้อมใช้นะคะในกระบวนการหรือว่าในวิธีการใช้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราดึงน้ำมาจากแหล่งพักน้ำเรานะคะขึ้นมาใส่ในถังเนี่ยนะคะเปิดน้ำขึ้นมาใส่ปุ๊บนะคะเราอาจจะเปิดตัวฮอร์โมนนะคะชนิดใดก็ได้ที่เราต้องการอย่างเช่นอันนี้เปิด เป็น ฮอร์โมนไข่ก็ได้นะคะเอาฮอร์โมนไข่ น้ำหมักก็จะไหลลงมาตามท่อนะคะเราตั้งวาล์วเปิดปิดแบบง่ายๆนะคะเอาที่แบบว่า ชาวบ้านทำได้แล้วก็สามารถ ใครเห็น สามารถเอาไปใช้กับ สวนของตัวเองได้แบบง่ายๆแล้วก็ลดต้นทุนได้ในราคาที่ประหยัดนะคะอย่างนี้เราเปิดฮอร์โมนไข่ลงมานะคะลงมาในถัง200ลิตรเสร็จแล้วเนี่ย ในกระบวนการของการดูดน้ำเข้ามาจากแหล่งพักน้ำเนี่ยด้วยแรงดันน้ำมันจะเกิดการตีกวนกันโดยอัตโนมัติแล้วก็เราก็จะมาเปิดวาล์วนะคะวาล์วที่เป็นวาล์วที่ตัวเป็นท่อส่งนะคะตัวนี้นะคะเปิดพร้อมที่จะเข้าไปรดผักผลไม้ในสวนเรา ถ้าผักผลไม้สวนเราเนี่ยมันมีพื้นที่เยอะอย่างเช่นอย่างของพื้นที่เราเนี่ยมีประมาณ20ไร่นะคะมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างเราก็ตั้งหัวปั๊มน้ำหรือว่าตั้งวาล์วเปิดปิดน้ำแต่ละล็อกแต่ละโซนให้ได้ ถ้าพูดถึงนิยามของคำว่าคนเปลี่ยนโลกอะค่ะ ในความคิดเห็นของตัวเองเนี่ยมองไปว่าคนที่เปลี่ยนโลกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะคะเปลี่ยนจากตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะเปลี่ยนจากความคิด ทัศนคตินะคะจากคนที่ มองโลกในแง่ที่ไม่ดีนะคะ พยายามเรามองโลกในความเป็นจริง แล้วมองโลกในแง่ดีเอาไว้นะคะ เปลี่ยนจากตัวเราเองภายใน เพราะจริงๆแล้วเมื่อเรามองโลกในแง่ดีค่ะ ความกระทำมันก็จะดีด้วย การกระทำออกมาดี ส่งผลออกมาดี คนรอบข้างรู้สึกดี มีความสุข แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะส่งผลดีกลับมาที่ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นแล้ว การที่จะไปเปลี่ยนโลกทั้งโลกทั้งใบเนี่ยมันมีความยากแน่นอนสำหรับคนหนึ่งคนนะคะ แต่เราเพียงแค่ทำตัวเองเนี่ยให้เป็นจุดเปลี่ยนที่มี คุณภาพเท่านั้นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะส่งต่อแรงหรือว่าพลัง ในส่วนดีๆเหล่านี้ออกไปให้คนรอบข้างได้ แล้วชุมชนสิ่งแวดล้อมหรือว่า สังคมที่เราอยู่มันก็จะซึมซับเหล่านี้ออกไป แล้วก็จะดีขึ้นมาเองตามลำดับละค่ะ
หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้เมืองเพชรบุรี จากเมืองรองจะกลายเป็นเมืองหลักที่ผู้คนให้ความสนใจเข้ามาท่องเที่ยวกันเพิ่มมากขึ้น และเราหวังว่าคนรุ่นใหม่ของเพชรบุรี จะกลับมาร่วมไม้ร่วมมือกัน ในการพัฒนาเพชรบุรีให้มีความเจริญที่ยั่งยืน และควบคู่กับการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี คืนกลับชุมชน กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา 20:30 น.ทางททบ 5 นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ